สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ It's a Myth Podcast ที่จะพาทุกท่านไปค้นหาความจริงกับเรื่องราวความเชื่อต่างๆที่พวกคุณสงสัย วันนี้พบกับพวกเราโน้ตเติ้ลต้าและอีกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เติ้ล ไปไหนมาทำไมมาช้า
ขอโทษที หนูไปขี้มา
โอเคเข้าใจได้เรื่องอย่างเงี้ยเนาะเรื่องท้องไส้มันว่ากันไม่ได้ ว่าแต่เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าไออุจจาระเนี่ยหรือภาษาบ้านๆก็คือขี้เนี่ย มันคืออะไรแล้วมันดียังไง
อืม เรานี่ก็ช่างสงสัยเหลือเกินนะอยู่ดีๆเนี่ยมาสงสัยเรื่องขี้ได้ฮะ
มันน่าคิดนะครับ เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยขี้มันก็มีแต่ข้อเสีย มันเป็นทั้งของเสียที่ร่างกายเราเนี่ยต้องการจะกำจัดออกมา มีทั้งกลิ่นที่เหม็นสกปรกแถมยังเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคมากมายอีกด้วย ผมว่าวันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าขี้หรือการขับถ่ายของเสียของเราเนี่ยมันมีข้อดีอย่างไรบ้าง โอเคผมว่าเติ้ลต้ากับอีกก็อยากที่จะอธิบายประโยชน์ของเจ้าขี้ให้ผมฟังอยู่แล้วแหละ แต่ก่อนที่จะให้เพื่อนๆอธิบายมาพูดถึงการกำจัดเจ้าขี้หรือของเสียออกจากร่างกายกันก่อนดีกว่า การขับถ่ายหรือการอุจจาระครับมันคือการที่ร่างกายของเราเนาะขับของเสียจากการกินอาหารเข้าไปของเสียเหล่านี้ร่างกายมันได้ ดูดซับสารอาหารไปเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือแค่สิ่งที่ร่างกายเราไม่ต้องการ เราจึงขับมันออกมานั่นเอง การขับถ่ายอย่างเป็นประจำเนี่ยมันก็จะช่วยให้ร่างกายเราได้ขับของเสียออกไปแล้วก็ป้องกันโรคต่างๆในลำไส้ได้ ก็ควรจะขับถ่ายอย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละ3ครั้งขึ้นไป หรือสำหรับบางคนนะครับก็อาจจะทุกวันก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนนะครับ แล้วถ้าเราไม่ขับถ่ายล่ะจะเกิดผลกระทบอะไรอย่างแรกเลยก็คือที่เขาเรียกกันว่าอาการท้องผูก ตามมาด้วยการเหมือนสะสมเชื้อโรคในร่างกายและอาจจะทำให้เกิดการเสี่ยงต่อการเกิดโรคในลำไส้ได้เช่นกัน สำหรับใครที่เจอปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายไม่ออกนะครับผมแนะนำว่าให้ลองไปฟัง It's a Myth EP 6 ได้นะครับเรามีพูดถึงท่านั่งที่ทำให้ขับถ่ายสะดวกอยู่ ผมเกริ่นมาซะเยอะเลยตอนนี้ถึงตาเพื่อนๆแล้วล่ะครับอธิบายผมทีว่า ข้อดีของเจ้าขี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างเพราะเท่าที่ผมรู้เนี่ยคือร่างกายเรา ต้องการกำจัดมันนะครับ
อย่างแรกเลยนะครับ ขี้เนี่ยถือเป็นคุณหมอประจำตัวของเราได้เลยเพราะลักษณะของขี้เนี่ยสามารถบอกได้ถึงสุขภาพและปัญหาของร่างกายได้ โดยจะมีสีกับรูปทรงที่เราจะใช้ดูได้นะครับ มาดูที่รูปทรงกันก่อน ทรงที่1เนี่ยจะมีชื่อว่าลูกปัด ก็จะเป็นก้อนเล็กๆ แตกตัวจากกัน แสดงถึงอาการท้องผูก หรือในสภาวะขาดน้ำ ส่วนทรงที่2จะมีชื่อว่าหนอนผีเสื้อ ก็คือเป็นลูกปัดนะฮะที่ติดกันเป็นก้อนๆๆมีแนวโน้มที่จะท้องผูกหรือท้องผูกเล็กน้อย ส่วนสุขภาพที่ดีนะฮะต้องเป็นทรงที่3นี่เลยก็จะเป็นทรงคล้ายๆกับฮอทดอกนะฮะหรือว่าคล้ายๆกับงูก็จะมีลักษณะเนียนเรียบไม่มีรอยขรุขระเวลาถ่ายออกมาแล้วเรารู้สึกนิ่มแล้วก็ชุ่มชื้นแบบนี้นะฮะคือขี้ที่เราต้องการเลยบ่งบอกถึงสุขภาพที่ดี ทรงที่4นะฮะจะเป็นแบบเม็ดๆขรุขระขะคล้ายกับลูกปัดแต่จะมีขอบที่ชัดเจนและคมกว่า แบบนี้ก็คือมีอาการท้องผูกเหมือนกันครับแต่จะเป็นในเรื่องของการขาดไฟเบอร์แล้วก็ขี้เนี่ยได้ทำการเตือนเราว่าเฮ้ยกินผักผลไม้บ้างนะร่างกายขาดไฟเบอร์เกินไปแล้ว และสุดท้ายนะครับทรงที่5ถ้าออกมาเป็นแบบเหลวๆเลยหรือมีส่วนของของแข็งเล็กน้อยเนี่ยนะก็คือท้องเสียหรือเกิดการติดเชื้อในร่างกาย ส่วนเรื่องสีเนี่ยนะฮะเอาเป็นง่ายๆแล้วกัน สีของขี้ที่ดีเนี่ยควรจะต้องเป็นสีน้ำตาลเพราะว่าสีน้ำตาลเกิดมาจากเม็ดเลือดแดงที่ตายไปแล้วจากร่างกายรวมๆกันกับซากเศษอาหารแล้วก็จะออกมาเป็นสีน้ำตาลคล้ำนะฮะถ้าเกิดออกมาเป็นสีที่แปลกไปเช่นเป็นสีเหลืองสีส้มสีขาวหรือสีแดงเนี่ยอันนี้ก็รีบไปหาคุณหมอจะดีที่สุดนะครับเพราะว่ามีอะไรผิดปกติในร่างกายเกิดขึ้นแน่นอน นี่ก็เป็นเพียงข้อดีเล็กๆนะครับขี้ยังมีผลประโยชน์ต่อโลกของเราอีกด้วยไปฟังจากน้องต้ากันได้เลย
โอเคครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของขี้เนี่ยคือขี้ของมนุษย์เนี่ยหรือว่าขี้ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้อีกด้วย หรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือการคืนของสู่ธรรมชาตินั่นเองนะครับ กระบวนการดังกล่าวเนี่ยเรียกว่ากระบวนการหมักหรือ composting process นั่นเอง ซึ่งถ้าตามความหมายมันแล้วการหมักคือกระบวนการชีววิทยา ซึ่งสารอินทรีย์ในสิ่งที่ถูกหมักเนี่ยจะถูกแปรสภาพให้กลายเป็นสารอาหารของพืชที่ค่อนข้างคงรูปเรียกว่าปุ๋ยนะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าแค่นำอุจจาระของคุณไปใส่ในถังทิ้งไว้เฉยๆแล้วมันจะกลายร่างกลายเป็นปุ๋ยเนี่ยก็บอกเลยว่าครับว่าการนำอุจจาระมาหมักทำเป็นปุ๋ยเนี่ยไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดอย่างแน่นอน เพราะการทำให้เกิดกระบวนการทางเคมีหรือกระบวนการทางชีววิทยาเนี่ยจำเป็นต้องมีทั้งส่วนประกอบสภาพแวดล้อมและช่วงเวลาที่เหมาะสมอีกด้วย เอาเป็นว่าพวกเราขอไม่ลงรายละเอียดนะครับว่าต้องประกอบด้วยสารอะไรเท่าไหร่บ้าง ต้องใส่อะไรลงไปกี่กรัมบ้างคร่าวๆพอดีกว่า สิ่งที่จะทำให้คุณเปลี่ยนอุจจาระกลายเป็นปุ๋ย ประกอบด้วยระดับความชื้นของที่ใช้หมัก ระดับอุณหภูมิ เวลาที่ปล่อยให้สารย่อยสลายในถังหมัก และที่สำคัญที่สุดคือสัดส่วนของสารที่ผสมอยู่ในถังหมักนะครับ โดยปกติแล้วเกณฑ์ที่เขาใช้วัดความเหมาะสมในการหมักจะเป็นอัตราส่วนของสาร 2 ตัวด้วยกัน ซึ่งนั่นก็คือคาร์บอนและไนโตรเจนนั่นเอง ถึงตรงนี้เนี่ยท่านผู้ฟังหลายท่าน หรือท่านผู้ฟังท่านไหนที่สนใจที่จะต่อยอดความรู้ด้านนี้ต่อนะครับ สามารถค้นหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต โดยใช้คำว่า composting toilet ได้เลยนะครับ รับรองครับว่ามีให้อ่านเยอะมากแน่นอน เพราะต่างชาติเขามีคนที่ใช้ส้วมแบบนี้จริงๆ บางคนเขาก็ผลิตใช้เองเวลาเดินทางไปในที่ต่างๆ ที่ไม่ค่อยมีน้ำให้ใช้ ไม่มีห้องน้ำบ้าง บางคนใช้ในรถบ้านเวลาเขาเดินทางอะไรอย่างเงี้ย ถ้า extreme หน่อยเนี่ยมันก็มีเกษตรกรบางคนที่เขาทำเป็นการผลิตแบบจริงจังอีกด้วย บอกได้เลยครับว่าเทรนด์ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครับ มันมีมาสักพักใหญ่แล้วเลยนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเริ่มตั้งคำถามแล้วว่าแล้วประสิทธิภาพของการใช้งานปุ๋ยแบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงล่ะ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องศักยภาพและความสามารถของปุ๋ยหมักจากของเสียมนุษย์เนี่ยพอๆกันหรือจริงๆแล้วมากกว่าปุ๋ยปกติด้วยซ้ำจริงๆแล้วต้องเสริมเพิ่มเติมไปด้วยนะว่าเจ้าไอเดียนี้เนี่ยมันไม่ใช่ช่วยแค่ในส่วนของเกษตรกรหรือเรื่องปุ๋ยอย่างเดียวนะ มันยังช่วยเรื่องของการกำจัดของเสียหรือปัญหาการขาดแคลนน้ำได้อีกด้วย ทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่าการกดชักโครกรุ่นปัจจุบัน1ครั้งเนี่ยใช้น้ำถึง 1.6 แกลลอนต่อครั้งเลยทีเดียว ยิ่งถ้าพูดถึงรุ่นเก่าๆนะครับ 5-7 แกลลอนต่อครั้งเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลย ลองคิดดูเล่นๆนะครับเฉลี่ยวันหนึ่งเรากดชักโครกสัก5ครั้งนั่นแปลว่า1ปีเนี่ยเราใช้น้ำไปกับการกดชักโครกตั้ง 2,300 กว่าแกลลอนเลยทีเดียว ถ้าถามว่าแกลลอนหนึ่งเยอะแค่ไหนก็4ลิตรนะครับ4ลิตรก็คือแกลลอนหนึ่ง นี่แหละครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมการเอาขี้ไปเปลี่ยนเป็นปุ๋ยเนี่ยถึงมีประโยชน์มากจริงๆแต่มันก็มีข้อที่ควรระวังอยู่นะครับ ถ้าคุณสนใจที่จะทำมันจริงๆเนี่ย นั่นก็เพราะว่าถ้าคุณหมักหรือมีส่วนประกอบไม่ครบถ้วนตามเงื่อนไขที่ควรจะเป็นแล้วเนี่ยจากประโยชน์จะกลายเป็นโทษเอานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เลยกฎหมายบ้างการปนเปื้อนลงในแหล่งน้ำบ้างหรือแม้แต่เชื้อโรคในอุจจาระที่ยังถูกกำจัดไม่หมดเนี่ย สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดอาจเกิดขึ้นได้ถ้าคุณไม่ระมัดระวังดีๆดังนั้นนะครับหากท่านผู้ฟังท่านไหนสนใจเรื่องนี้จริงๆเนี่ยพวกเราก็อยากฝากไว้ว่าศึกษาให้ดีก่อนทำดีกว่านะครับ และนี่แหละครับก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับ
สำหรับข้อดีอย่างต่อไปนะครับคือถ้าไม่ใช่คนที่อินกับการดูสารคดีเอาตัวรอดในธรรมชาติเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบที่คนที่ชื่อแบกิวทำนะครับ
เขาทำอะไรเหรอครับอีก
คือแบกิวเนี่ยเขาเป็นนักผจญภัยที่ทำรายการตามสถานที่ต่างๆในธรรมชาติ แล้วมันดันมีตอนที่แบกิวเนี่ยเขาหิวน้ำมาก แล้วจากที่ผมดูเนี่ยผมก็มั่นใจนะครับว่าน้ำในกระติกเขาเนี่ยน่าจะหมดแล้ว แต่สิ่งที่ผมไม่คิดเลยว่าเขาจะทำต่อไปก็คือ เขายกขี้ช้างที่อยู่ข้างตัวเขาเนี่ยขึ้นมาหนึ่งก้อนใหญ่เนี่ยคือมันใหญ่กว่าฝ่ามือของเขาอีก แล้วก็บรรจงขยำอย่างปราณีตนะครับเพื่อคั้นน้ำออกมาจากขี้ของช้างเข้าสู่ปากอย่างมีอรรถรส โดยเจตนาของเขาเนี่ยก็เพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณต้องการเอาตัวรอดจริงๆแล้วคุณหาแหล่งน้ำไม่เจอเนี่ย คุณก็สามารถทำแบบเขาได้ แล้วก็ใช่แล้วครับประโยชน์ของขี้อีกอย่างเนี่ยคือเราเนี่ยสามารถดื่มน้ำจากมันได้เพราะในขี้นั้นเนี่ยมีส่วนประกอบของน้ำมากถึง 75% อีก 25% มันก็เป็นแค่ของแข็งเท่านั้นนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปทำตามแบกิวนะครับคือจากที่คุณรอดชีวิตเนี่ยคุณอาจจะป่วยกว่าเดิมก็ได้ ในทางปฏิบัติจริงนั้นเนี่ยการที่เราจะดื่มน้ำจากขี้ได้เนี่ย ขี้ของเราก็ต้องผ่านกระบวนการหลายอย่างนะครับ กว่าจะมาเป็นน้ำได้ แล้วก็กระบวนการพวกนี้เนี่ยได้รวมอยู่ภายใต้ระบบที่ชื่อว่า Omni Processing ผ่านเครื่องจักรที่มีชื่อว่า Omni Processor นั่นเอง แต่จริงๆแล้ว Omni Processor นะครับ จริงๆไม่ได้เกิดจากความต้องการที่จะเอาน้ำออกมาจากขี้นะครับ มันเป็นความต้องการที่จะบริหารจัดการระบบกำจัดของเสียให้ถูกสุขลักษณะ เพราะมีหลายประเทศนะครับที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบสาธารณูปโภคที่ถูกได้ จึงทำให้ประชาชนเนี่ยเขาก็เหมือนกับต้องบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลด้วยการสัมผัสโดยตรง ซึ่งนั้นนับว่าเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะครับ เพราะว่าในสิ่งปฏิกูลเนี่ยมีทั้งเชื้อโรคแล้วก็สิ่งสกปรกมากมาย แต่บางประเทศเนี่ยก็คือตัวประเทศเองคือเขาไม่สามารถ support ได้นะครับ เนื่องจากต้องใช้งบประมาณแล้วก็การลงทุนจำนวนมากสำหรับ ระบบสาธารณูปโภคที่ดี Omni Processor เนี่ยจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด เพราะว่ามันใช้พื้นที่แล้วก็งบประมาณไม่เยอะนะครับ แล้วก็อีกทั้งขั้นตอนเนี่ยยังไม่ซับซ้อนอีกด้วย โดย Omni Processor นะครับ เกิดจากการให้ทุนโดย Bill and Melinda Gates Foundation นะครับ ร่วมมือกับ Janicki Bioenergy ในการสร้าง Omni Processor ขึ้น โดยทางมูลนิธิเองเนี่ยก็ได้นิยาม Omni Processor ไว้ว่าเป็นระบบที่สามารถกำจัดเชื้อโรคออกจากขี้มนุษย์ และในขณะเดียวกันก็ยังเพิ่มผลพลอยได้อื่นๆตามมา เช่นพลังงานและน้ำ Omni Processor เนี่ยมันก็จะต่างกับระบบสาธารณูปโภคทั่วไป คือปกติเนี่ยเวลาเรากดชักโครกเนี่ยของเสียเนี่ยก็จะถูกรวบรวมจากห้องน้ำไปที่บ่อบำบัดน้ำเสีย ก่อนจะระบายลงสู่ท่อระบายน้ำใช่ไหมล่ะครับ แต่บางประเทศเนี่ยก็ไม่ได้มีงบประมาณพอที่จะทำระบบแบบนั้นได้อย่างที่ผมได้ว่าไปเนาะ เอาจริงๆคือบางบ้านเนี่ยยังไม่มีโถส้วมใช้เลยก็ว่าได้ การรวบรวมของเสียเนี่ยจึงเป็นการรวบรวมจากห้องน้ำแต่ละครัวเรือนผ่านการสูบขึ้นรถแล้วนำมารวมกันที่ Omni Processor แทน ซึ่งเมื่อนำของเสียมารวมที่ Omni Processor แล้วเนี่ยกระบวนการทุกอย่างภายในระบบของ Omni Processor เนี่ยก็จะเริ่มขึ้น มันเริ่มจากของเสียก็คือของเสียผ่านเข้ามาที่ระบบถูกไหมครับ ของเสียเนี่ยก็จะผ่านการต้มเพื่อทำให้ สิ่งปฏิกูลเนี่ยจากที่มันเป็นเหลวๆมาเนาะให้มันแห้งแล้วก็สิ่งปฏิกูลที่แห้งแล้วพวกนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้ให้กระบวนการต้มต่อไป ในขณะเดียวกันนะครับไอน้ำที่ได้จากการเผาไหม้เนี่ยก็จะถูกนำไปใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อกระบวนการ reverse osmosis นะครับให้กับน้ำที่ออกมาจากสิ่งปฏิกูล ทำให้น้ำที่ออกมาเนี่ยมันสามารถดื่มกินได้อย่างปลอดภัย ซึ่งคุณผู้ฟังจะดื่มไหมผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าบิลเกตส์เนี่ยเขากรึบโชว์ในคลิปแบบว่าเขามั่นใจสุดๆกันไปเลยว่ามันสามารถดื่มได้แน่นอน แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ขี้เถ้าจากการเผาไหม้ต่างๆในระบบเนี่ยก็ยังสามารถนำไปใช้เป็นก้อนอิฐต่อได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการใช้ขี้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดจริงๆ และนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าขี้เหล่านั้นเนี่ยไม่ได้แย่เสมอไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Omni Processor เนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดหลายๆอย่างทั้งในเรื่องของกระบวนการทำงานของเครื่องจักรต่างๆในระบบนะครับ แล้วก็ในส่วนของความเร็วในการทำงานของเครื่อง แต่นี่ก็นับได้ว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของนวัตกรรมนะครับ ที่จะนำของเสียมาแปรรูปเพื่อให้เกิดประโยชน์แทบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้
นอกจากประโยชน์ของการบริโภคและอุปโภคแล้วนะครับน้องขี้เนี่ยที่เป็นของเสียจากร่างกายของเราเนี่ยนะฮะก็มีประโยชน์ทางการแพทย์ด้วย ซึ่งน่าจะถือเป็นการรักษาที่ค่อนข้างแปลกวิธีหนึ่งเลย ชื่อของการรักษานี้มีชื่อว่า Fecal Microbiota Transplant เรียกสั้นๆว่า FMT แปลเป็นไทยก็คือการปลูกถ่ายจุลชีพประจำถิ่นในอุจจาระ ซึ่งก็คือการรักษาโรคในทางเดินอาหารโดยการใช้อุจจาระของคนที่มีสุขภาพดีมาปลูกถ่ายแบคทีเรียเข้าสู่ร่างกายของผู้ป่วยที่ร่างกายโดนโจมตีจากแบคทีเรียที่ชื่อว่า Clostridium difficile ที่มีจำนวนมากเกินไปในทางเดินอาหาร ตามปกติแล้วนะครับแบคทีเรียที่ว่าเนี่ยก็คือจะอาศัยอยู่ในร่างกายของเราตามปกติเลย กับแบคทีเรียชนิดอื่นๆ แต่ในคนที่มีร่างกายอ่อนแอ เมื่อร่างกายได้รับ Clostridium difficile เข้าไปเพิ่มจะเกิดการแบ่งตัว และก็แพร่กระจายมากเกินไปในช่องทางเดินอาหาร จนทำให้เกิดอาการท้องเสีย ถ่ายเป็นเลือดลำไส้บวม ไข้ขึ้น แล้วก็อาจจะช็อกตายได้ ซึ่งเชื้อแบคทีเรียเนี่ยนะฮะก็ได้ฆ่าชีวิตของคนอเมริกาไปแล้วทั้งหมดมากกว่า 30,000 กว่าคนเลย วิธีการรักษาทั่วไปก็คือการใช้ยาปฏิชีวนะ แต่ยาปฏิชีวนะเนี่ยก็ไม่ได้ผลที่ดีไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเท่าไหร่นะฮะเพราะทางเดินอาหารของเราเนี่ยประกอบไปด้วยแบคทีเรียหลายชนิดอาศัยอยู่รวมกัน ซึ่งการใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยนะฮะมันจะเข้าไปกำจัดไอตัว Clostridium difficile ก็จะกลายไปเป็นโทษมากกว่า เพราะยาเนี่ยจะเข้าไปทำลายสมดุลของแบคทีเรียให้เสียหายไปเลย การปลูกถ่ายแบคทีเรียจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง จึงกลายมาเป็นการรักษาทางเลือกด้วยแนวคิดที่ว่า ของเสียจากร่างกายที่เราขับถ่ายออกมานี่แหละเป็นขุมทรัพย์ของแบคทีเรียชั้นดีเลย ถ้าเราเอามาใส่เข้าไปในร่างกายของผู้ป่วย แบคทีเรียในอุจจาระที่ปลูกถ่ายเข้าไปก็จะคืนสมดุล แล้วก็ควบคุมแบคทีเรียตัวร้ายให้อยู่กับที่กับทางได้เหมือนเดิมนะ แต่การทำ FMT เนี่ยไม่ใช่ว่าจะอุจจาระคนหนึ่งมาใส่ได้เลยนะครับ อย่าทำเล่นกันที่บ้านเองนะงั้นติดเชื้อตายกันเลย แต่การทำ FMT เนี่ยไม่ใช่ว่าจะเอาอุจจาระคนใดคนหนึ่งมาใส่ได้เลยนะครับ อย่าทำเล่นกันที่บ้านเองนะ ไม่ได้นะติดเชื้อตายเลย ต้องผ่านกรรมวิธีทางการแพทย์เสียก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าการปลูกถ่ายเนี่ยจะไม่ทำให้ผู้ป่วยที่รับการปลูกถ่าย มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ส่วนถ้าใครคิดว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพดีและคิดว่าขี้ตัวเองนั้นดีมากๆก็สามารถเอาไปบริจาคได้ที่ธนาคารขี้ได้นะครับตามโรงพยาบาลต่างๆได้เงินด้วย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของสิ่งที่เรียกว่าขี้ครับผม
โห เพื่อนๆขายขี้เอ้ยขายของกันมาซะขนาดนี้เลยนะครับก็ผมเชื่อแล้วล่ะครับว่าขี้เนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างเลย ทั้งไปทำปุ๋ยหรือเพื่อใช้ในการเกษตรแบบที่ต้าเล่านะครับหรือว่า ใช้ในทางการแพทย์แบบอย่างของเติ้ลหรือถ้าไปผ่านกระบวนการต่างๆเพื่อกำจัดสิ่งสกปรกและนำกลับมาใช้เป็นน้ำในระบบสาธารณูปโภคนะครับแบบที่อีกเล่าได้ด้วยเช่นกัน มันก็คงตอบคำถามได้แล้วครับว่าขี้เนี่ยมีข้อดีอย่างไรบ้าง ก็นับเป็นความรู้ใหม่สำหรับผมแล้วก็ผู้ฟังหลายๆท่านเลยนะครับ ทำให้รู้เลยว่าโลกเราเนี่ยพัฒนาไปไกลมากๆถึงขนาดที่เอาของเสียอย่างขี้ ที่ไม่น่าจะเป็นประโยชน์มาทำให้เป็นประโยชน์ได้ขนาดนี้ สำหรับ It's a Myth EP นี้ครับก็ขอลาไปก่อน EP หน้าจะเป็นอะไรฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ